ครับอันแน่ทัวร์นะครับ ตอนนี้จอดอยู่ในปั๊ม น้ำมันนะครับ ก็จะขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันใน แขวงไชยบุรีนะครับ แล้วก็รถที่ใช้ก็นี่ก็เป็นรถทะเบียนรถผมนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นดีเซลจะเรียกว่ากาซวนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเบนซินจะเรียกว่าแอ๊ดซังนะครับ ส่วนใหญ่แล้วที่ปั๊มเนี่ยจะมีเงินให้แลกแล้วก็สามารถทอนเป็นเงินไทยได้ เพราะว่าที่ปั๊มนี่เงินจะเข้าออกเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ผมเติมไป100,000แสนนี่กี่บาทเนาะ แสนละ400แมน <laughs> ผู้สาวบอกใช่ส่วนใหญ่ปั๊มก็อะไรนะ ส่วนใหญ่ปั๊มนะครับก็ โอเคครับดีครับ มีปั๊มมีสะอาด ว่ายัง <laughs> ครับก็เขาก็พูดอะไรไม่แน่ใจนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นข้อมูลนะครับคนที่จะเติมมาแต่ว่าน้ำมันลาวก็จะ แห้งโทษทีครับจะมีน้ำปนมานะครับ ก็เวลากลับไปก็ต้องไปเช็คเครื่องยนต์นิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริษัทน้ำมันเชื้อไฟเอจำกัดนะครับ ก็ ตั้งอยู่ประเทศลาวนะครับ ก็ดูนะครับ มีภาษาไทยนะครับเอ้ยเป็นจำนวนกีบนะครับ นี่อ่านไม่ใช่ภาษาไทยภาษาจำนวนกีบกี่กีบเท่าไหร่ครับ ก็สามารถเห็นได้เลย เขาก็เป็นข้อมูลนะครับกินเที่ยวนอนออนไลน์กับอันแน่ทัวร์เดี๋ยว ผมเดินทางต่อแล้ว อันนี้เติมน้ำมันแล้วครับ เตรียมตัวไปหลวงพระบางแล้วไปแล้วครับ